เมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาค่ะร้อยตำรวจเอกพอดีชัยคำหารรองสารวัตรสอบสวนสภ.นาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพร้อมกับเทศบาลนาคาอบต.กุสะนำรถน้ำเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ที่สวนอาหารกำลังก่อสร้างบ้านท่าตุมทองตำบลนาคาพบเพลิงกำลังลุกไหม้ร้านกาแฟลามไปห้องครัวและห้องน้ำซึ่งก่อสร้างด้วยไม้และมุงหญ้าคาเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามใช้เวลาประมาณ 30 นาทีจึงควบคุมเพลิงไว้ได้สอบสวนนายจตุพลศรีสวัสดิ์อายุ 57 ปีเจ้าของร้านค่ะเล่าว่าตนและญาติพี่น้องได้ร่วมกันลงทุนสร้างสวนอาหารทำซุ้มนั่งรับประทานอาหารรอบสระน้ำวัสดุที่นำมาก่อสร้างส่วนใหญ่จะเป็นไม้โครงหลังคาทำด้วยเหล็กมุงด้วยหญ้าคาโดยยังไม่ได้ตั้งชื่อร้านมีตนมาควบคุมการก่อสร้างได้ประมาณ 80% แล้วผู้รับเหมาและช่างกำลังเก็บงานที่เหลือโดยตั้งใจว่าจะเปิดร้านปลายเดือนมกราคมนี้ก่อนเกิดเหตุช่างเชื่อมเหล็กหลังคาร้านกาแฟสะเก็ดไฟได้กระเด็นใส่หลังคาหญ้าแฝกทำให้ติดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วพนักงานในร้านช่วยกันตักน้ำมาดับไฟแต่ก็ดับไม่ได้จึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจประสานรถดับเพลิงที่อยู่ใกล้มาฉีดน้ำดับไฟแต่อาคารทั้ง3หลังและสิ่งของที่อยู่ภายในถูกเผาไหม้เสียหายทั้งหมดรวมมูลค่าความเสียหายประมาณ 700,000 บาทขณะเกิดเหตุผู้รับเหมาและช่างได้หลบหนีไปเบื้องต้นตำรวจได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบและจะได้ติดตามตัวผู้รับเหมาและช่างมาสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ตอนนี้เราทำเป็นอะไร
ผมทำเป็นร้านอาหาร
เออจะเปิดเมื่อไหร่พี่
ก็แพลนว่าจะเปิดเร็วๆนี้ถ้าเสร็จ
ก่อนสงกรานต์
ผมว่า ก็อาจจะเร็วกว่านั้นอยู่
อืม
ครับ
ในระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็เขากำลังเชื่อม เหล็ก
อืม
ความจริงก็ผมก็คุมอยู่นะ มันเร็วมากก็เลยไม่ทันได้เห็นว่าที่ดับแล้วมันดับไม่สนิท
อืม มัน ไอ้ตรงนี้มันเป็นอาคารอะไรจุดที่ไหม้
ปึ๊บเลย เป็นอาคารไม้ครับเป็นอาคารไม้
เป็นลูกค้านั่งหรือว่าเป็น
เป็น
store
ร้านอาหารเป็นร้านกาแฟ
อ๋อเป็นร้านกาแฟ
มีลูกค้า เป็นทำให้ลูกค้านั่ง
อ๋อ อืม รู้สึกยังไงพี่กับเหตุการณ์ครั้งนี้
ผมหมดทุกอย่างหมดไม่รู้จะพูดยังไงเลย หมด
ประมาณเท่าไหร่พี่เสียหายโดยประมาณ
200,000 กว่า
จุดนี้ใช่ไหม
300,000 ประมาณเกือบ300,000
อืม